ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับคลิปนี้ก็จะพาเพื่อนมา ชมวิธีเปลี่ยนแบต รีโมท นะฮะแบตเตอรี่ ของรีโมทรถยนต์นะครับเป็น Mitsubishi นะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยการนี้ฮะถอดน็อตอยู่ข้างล่างนี้นะครับน็อตตัวด้านมันจะน็อตมีน็อตตัวนี้แล้วก็ น็อตใต้สติ๊กเกอร์ยี่ห้อนี้อย่างนี้ครับ ถอดนี่ออกก่อนนะครับ แล้วก็ งัด ตัวสติ๊กเกอร์ตัวนี้ฮะตัวนี้ออกขึ้นมาครับ นะครับจะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ อันนี้ก็งัดขึ้นมาได้เลยครับ ระวังกุญแจจะหลุดตามนะครับ ระวังตัวลูกกุญแจจะดีดตาม เพราะเบานะครับ ระวังตัวนี้จะดีดลงหลุดลงมานะครับเวลาเราเปิดแล้วก็เบาๆมือนะครับ ส่วนฐานก็จะอยู่ตรงนี้นะครับฐานอยู่ด้านใน นี่ครับ ตาฐานอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีช่องให้เรางัดตรงนี้นะฮะ ใช้ไขควงแบน บิดตรงนี้นะครับใส่เข้าไปแล้วก็บิด แค่นี้ก็หลุดแล้วครับ สำหรับแบตเตอรี่ก็จะใช้เป็นเบอร์ เนี่ยตรงด้านบนนี้คือลบนะครับก็ลบเอาด้านนี้เอาด้านบวกลงนะครับ เบอร์ CR1616 นะครับ เวลาใส่ก็คือกดลงไปคว่ำลงไปอย่างนี้ฮะ เอาด้านบวกลงนะครับแล้วกดลงไปครับแค่นี้อยู่แล้วครับ เช็คค่าผมนิดนึงฮะ แล้วประกอบกับก็คือ วางลงให้ตรงจุดนะครับจะมีแง่งอยู่นี่ฮะ แล้วก็กด แค่นี้ครับ นี่แค่นี้แสดงว่าใช้ทำงานแล้วได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่กลับคืนนะครับใส่คืนก็ระวังระวังหล่นนะครับระวังตัวกุญแจดีดขึ้นมานะครับ จะใส่ยาก แค่นี้ครับวางให้ตรงล็อก แล้วก็วาง แล้วกดลงครับ แล้วก็ใส่น็อต น็อตนี่น่าจะไม่ใช่ของเดิมนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจะโดน เปลี่ยนมาแล้ว ขันน็อตให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ยืนน็อตตัวล่างสุดนะครับ เรียบร้อยครับ ทำงานได้แล้วครับต้องกด ขึ้นอย่างนี้ครับต้องกดสปริงถ้าไม่ เสร็จแล้วก็ปิดสติ๊กเกอร์กลับคืน ครับตอนนี้ก็เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ